อ้าวขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเราท่านทั้งหลาย มาฟังธรรมก่อนที่จะสวด มนต์บทต่างๆนั่นเองก็ถือว่า เราเป็นผู้ที่ค้นคว้าคนสร้างคุณงามความดี ราคะคนทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นเองเราก็ มีหน้าที่คือการสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนา อ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญนั่นเองทักทุกวันทุกวันเรื่อยๆแล้วก็ จิตใจก็จะตั้งมั่นในบุญทานการกุศลที่เราได้กระทำในอดีตแล้วบุญทานการกุศลก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆนั่นเอง บาปกรรมต่างๆมันก็จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนั่นเองเราไม่กวน ให้มันขุ่นมันก็จะมีความใสความสะอาดความสว่างความสงบนั่นเอง ความสะอาดความสว่างความสงบนี่แหละเป็น สิ่งที่มนุษย์เราทั้งหลายต้องมีอยู่ในจิตใจถ้าเราไม่มีความสะอาด มีความสว่างความสงบ ไม่มีครบเขาไม่เรียกว่ามนุษย์นั่นเอง ฉะนั้นการมีความสะอาดทางกาย สะอาดทางวาจาสะอาดทางจิตใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายต้องบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดีนั่นเองเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนดังยุงมีดีที่ไวขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคนก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบเขาเรียกมนุษย์สาเพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่งนำตัวกลัวอบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกให้รีบยกใจตนรีบบากบั่นขนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เราเกิดมานั่นเองฉะนั้นเรามีเป้าหมายในชีวิตเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความสงบความร่มเย็นมีศีลมีธรรมมีกรรมฐาน มีการดูกายดูใจของเรานั่นเองอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไป อากาศหนาวก็เข้ามาอากาศฝนก็จะหมดไปนั่นเองบางคนก็ป่วยเจ็บ คอไม่สบายเป็นไข้นั่นเองบางคนก็โดนหินบาดบ้างบางคนก็ มือเป็นแผลเพราะทำงานหนักก็มีนั่นเองนี่แหละเราหลีกเลี่ยงความเจ็บความป่วยไม่ได้เพราะความเจ็บ ความป่วยนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดวันไหนความตายเราก็รู้ไม่รู้ว่าจะมาถึงเราวันไหน ความพลัดพรากมันก็พลัดพราก ทุกวันนั่นเองหายใจเข้าก็เกิดหายใจออกก็ตายเกิดตายทุกลมหายใจนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องนึกถึงความตายบ่อยๆนึกถึงความตาย สบายนัก มันหักลักหักลงในสงสาร มันหักโลภองหลงอลมานต่างๆได้นั่นเอง ฉะนั้นความตายมันเป็นเงาตามตัวของเรานั่นเอง เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนเงาตามตัวที่คอยจะจ้อง คอยจะผลักดันให้เราล้ม คอยซ้ำเติมให้เราทุกข์ทรมาน แต่เราจะไม่ทุกข์ตามกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด เราก็จะเพียรมีสติมีสมาธิมีปัญญา มีวิชามีวิมุตติของพระพุทธเจ้านั่นเอง ถ้าเราไม่กราบพระพุทธเจ้า ไม่น้อมน้อมต่อพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่เคารพทิศเบื้องบนแล้ว ทิศเบื้องหน้าของมารดาบิดาเราก็ไม่เห็นนั่นเอง มืดมนอนธการทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องซ้ายคือเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดี ปาปมิตรเราก็ไม่ให้เขาผูกข้อ ผูกคอ ผูกแขน ผูกเท้าไปไหน ไม่ได้นั่นเอง เราก็พยายามสลัดพาลชนทั้งหลายนั่นเอง นี่แหละ เราทั้งหลายต้องคบกัลยาณมิตรที่ดี กัลยาณมิตรคือว่ามิตรที่มีธรรม มีธรรมวินัย มีสิ่งที่เป็นธรรมวินัย ไม่ลำเอียงเพราะรัก ไม่ลำเอียงเพราะโกรธ ไม่ลำเอียงเพราะหลง ไม่ลำเอียงเพราะกลัวนั่นเอง นี่แหละกัลยาณมิตรที่ดีก็แนะนำสั่งสอนให้เรามีความมีสติคอยระแวดระวังไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเอง เราไม่ล้มนอนหมอนนอนเสื่อยังเซเซอยู่ เราก็เพียรเจริญสติหรือว่าประคองให้คนอื่นประคอง เราก็ประคองต่างคนต่างประคอง เราก็จะตั้งมั่นนั่นเอง นี่แหละกัลยาณมิตรอยู่ทิศเบื้องซ้ายของเรา บุตรภรรยาสามีต่างๆก็อยู่ทิศเบื้องหลังของเรานั่นเอง ทิศเบื้องล่างคือคนใช้ของเรานั่นเอง ฉะนั้นเราอาศัยทิศทั้งหกนี่แหละ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องล่างนั่นเอง แต่ศาสนาศาสนาพราหมณ์เขาเคารพทิศเหมือนกัน ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องหน้า เบื้องหลัง ซ้ายขวาเหมือนกัน หกทิศเหมือนกัน แต่ศาสนาพุทธท่านละเอียดกว่านั้นนั่นเอง ท่านถึงให้เรารู้จักทิศทั้งหก มีความเคารพหกอย่าง หนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้าสูงสุด สอง เคารพพระธรรม สาม เคารพพระอริยสงฆ์ สี่ เคารพในการต้อนรับปฏิสันถารที่เราเกิดมาเกื้อกูลกันนั่นเอง นี่แหละการต้อนรับ การปฏิสันถาร การดูแลกันก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีการเคารพปฏิสถานดูแลกันไปนั่นเอง ข้อที่ห้าคือการเคารพในความไม่ประมาทนั่นเอง นี่แหละเราไม่ประมาทในวันเวลา ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลาที่เราใช้ไปใกล้จะหมดไปเรื่อยๆนั่นเอง เราก็มาสวดมนต์สร้างคุณงามความดีมาฟังธรรม มาเจริญสติ มาเจริญสมาธิ เจริญปัญญา เจริญวิชา เจริญวิมุตติเพื่อเข้าถึงความหลุดพ้นนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรา มีความไม่ประมาทในเบื้องต้นในท่ามกลางในที่สุดนั่นเอง ข้อที่ห้าในความเคารพคือเคารพ ในการศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง ถ้าเราไม่มีการเล่าการเรียนอ่านกอไก่กอกาขอไข่ขอขาไปไปเรื่อยๆ มันก็ไม่รู้จักภาษาไทย ไม่รู้จักภาษาบาลีบวกเลขก็ไม่เป็นนั่นเอง ก็ทำให้ ต้องอาศัยผู้อื่นนั่นเอง นี่แหละเราเป็นคนที่ต้องมี ความเคารพในการ การศึกษาเล่าเรียนตนเองเล่าเรียนผู้อื่นนั่นเอง ถ้าเราไม่มีเคารพ ไม่มีการศึกษา ไม่มีการเล่าการเรียน เรียนรู้ศึกษาผิดเป็นครู เรียนรู้เป็นอาจารย์นั่นเอง ฉะนั้นเราผิดจะไม่ให้ผิดต่อไป เราเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญา เราก็จะมีวิชามีวิมุตติความหลุดพ้นนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรา เพียรสร้างอริยทรัพย์เจ็ดประการ หนึ่งศรัทธา สองศีล สามหิริ ความละอาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก หกจาคะ เจ็ดปัญญานั่นเอง อริยทรัพย์เจ็ดประการนี้แหละ เป็นผู้ที่มีอริยทรัพย์ แต่ถ้าผู้ใดไม่มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ ก็ตกในอบายภูมิสี่นั่นเอง เป็นนักเลงเจ้าชู้บ้าง นักเลงสุราบ้าง นักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง ปาปมิตร มิตรพาไปหาผิดนั่นเอง ฉะนั้นเราจะคบบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายเราก็จะเรียนรู้กายใจของเราผิดเป็นครู เรียนรู้เป็นอาจารย์ อย่างนักปราชญ์สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งมือได้นั่นเอง ฉะนั้นเราพลั้งมือได้ แต่เราจะไม่ให้พลั้งต่อไป เราจะคอยระแวดระวังกายวาจาใจของเราให้อยู่ในการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามนั่นเอง เราก็มีการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา สำรวมอินทรีย์ทั้งหกนั่นเอง จักขุวิญญาณวิญญาณทางตา โสตวิญญาณวิญญาณทางหู คานะวิญญาณวิญญาณทางจมูก ชิวหาวิญญาณวิญญาณทางลิ้น กายวิญญาณวิญญาณทางกาย มโนวิญญาณคือการสำรวมใจของเรานั่นเอง นี่แหละ ใจนี่มันแล่นไปทุกทิศทุกทาง ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างซ้ายขวาหน้าหลัง ไปทุกทิศนั่นเอง เพราะอะไร เพราะเราขาดสติขาดสมาธิ ขาดปัญญา ขาดวิชา ขาดวิมุตติ เราเข้าถึงความหลุดพ้นไม่ได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมา เพื่อจะสร้างสม สร้างสมคุณงามความดี ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีก็ต้องมีด้วยนั่นเอง ถ้าเราไม่วางอุเบกขา เราก็มีอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไปก็ปิดตาธิปไตยเลยฆ่าตัวเองตาย ทำร้ายทำลายตัวเองตายนั่นเอง เราจะไม่เป็นคนแบบนั้น เราก็จะเป็นคนที่ เรียนรู้กายใจของเรานั่นเอง ถ้าเราเรียนรู้กายใจของเราแล้ว เราย่อมไม่ติดในกายตนเอง ย่อมไม่ติดในกายผู้อื่น ถึงเขามายั่วยวนยังไงเราก็ไม่ติด ไม่เพลิดเพลินในกามโทษนั่นเอง เพราะกามคุณเป็นสิ่งที่น้อมมาสู่กายของเรา กายของเราเป็นของสกปรกโสโครก ขันธ์ห้าก็เป็นขันธ์ที่มันหนักอยู่แล้ว เรามีขันธ์ห้าอีกก็เป็นขันธ์สิบ ขันธ์สิบห้า ขันธ์ยี่สิบก็เป็นภาระที่เราต้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นเอง เราก็จะเป็นกามคุณนั่นเอง แต่ถ้าเราเป็นกามโทษคือการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรา มีการพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง พิจารณาหนังฟันเล็บขนผมย้อนไปย้อนมาอนุโลมปฏิโลมไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นอสุภะ อสุภังเห็นความสกปรกโสโครก ที่น้ำลายที่เรามีอยู่ในปากในกระพุ้งแก้มของเรานั่นเอง มันก็ไหลเข้าไหลออก บางทีก็กลืนไปไม่รันทัน ลงในท้องก็ไม่อิ่มนั่นเอง กามทั้งหลายก็เหมือนน้ำลายที่เรากลืนเข้าไปไม่เคยอิ่ม ต่างจากอาหารที่เรากินเข้าไปก็อิ่มนั่นเอง ฉะนั้นน้ำธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ก็เหมือน น้ำกำข้าวอาหารที่เรากินเข้าไปนั่นเองทำให้อิ่ม ทำให้เรามีร่างกายแข็งแรง มีร่างกายที่เป็นปกติ ต่างจากกามทั้งหลาย เป็นเหมือนน้ำลายที่เรากลืนเข้าไปแล้ว มันไม่สามารถจะทำให้เราอิ่มท้องได้นั่นเอง ฉะนั้นของเก่าคือน้ำ น้ำต่างๆเป็นธาตุแม่ของเรานั่นเอง ดินเป็นธาตุพ่อของเรา เราอาศัยธาตุดินของพ่อเรา อาศัยธาตุน้ำแม่เรา เลยเป็นตัวเรานั่นเอง นี่แหละสองธาตุเป็นธาตุดั้งธาตุเดิมที่มันอยู่ในกายในใจของเรานั่นเอง ฉะนั้นรูปธรรมมันก็มีนามธรรมคือจิตมันอาศัยอยู่ในร่างกายของเรานี้ เรามีธาตุสี่ด้วยกัน หนึ่งคือธาตุดิน คือธาตุพ่อของเรา สองธาตุน้ำแม่ของเรา สามธาตุไฟ ธาตุไฟที่ทำให้เราอบอุ่น ธาตุไฟที่ทำให้เผาอาหารได้ ทำให้แก่ชรา ทำให้ปุเจ็บป่วยไข้นั่นเอง ธาตุไฟมีสี่ ธาตุลมก็มีหก หกคืออะไร คือลมพัดขึ้นบนบน คือการเลอทางปาก ลมลมพัดลงเบื้องล่าง คือการผายลมทางทวารหนัก ลมอยู่ในท้องก็มี ลมอยู่ในลำไส้ก็มี ลมพัดรอบตัวของเราแล้วลมหายใจนั่นเอง ธาตุลมก็มีหก ธาตุดินมียี่สิบ ธาตุน้ำมีสิบสอง รวมเป็นอาการสี่สิบสองด้วยกันนั่นเอง ถ้าเราพิจารณา อาการสี่สิบสองนี้แล้วเราก็จะ เบื่อเราก็จะหน่ายเราก็จะคลายกำหนัดเราก็จะไม่ยินดีในรูปลักษณ์ตนเองไม่ยินดีในรูปลักษณ์ผู้อื่นเราก็จะเป็นคนที่รู้ตื่นเบิกบานนั่นเองเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งพรหมจรรย์ศาสนาพุทธเป็นศาสนาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการออกจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ออกจากการพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันย่อมไม่เบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่แหละศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ประเสริฐมากที่เราทั้งหลายต้องรู้จักนั่นเองศาสนาพรหมจรรย์พรหมจรรย์ที่ต้องไปคนเดียวนั่นเองอย่างไปนิพพานเราต้องไปคนเดียวไม่สามารถจูงลูกจูงหลานญาติพี่น้องไปได้เราต้องต่างคนต่างเดินต่างคนต่างมีวุฒิภาวะต่างมีความฉลาดเรียนรู้กายใจของเราเราก็เพียรละสังโยชน์สิบนั่นเองหนึ่ง สักยทิฏฐิคือว่าถือว่าร่างกายเป็นของเราเราเป็นร่างกายนั่นเองสองวิจิกิจฉาลังเลสงสัย ไม่สงสัยในธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไม่สงสัยในพระธรรมไม่สงสัยในพระอริยสงฆ์นั่นเองนี่แหละละความสงสัยสามศีลตราปามาสคือไม่รักษาศีลเพื่อ เพื่อให้เราไปเกิดในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเทวพรหมสมบัติเท่านั้นนั่นเองเราปรารถนารักษาศีลเพื่อจะไปพระนิพพานสมบัติ จะไปแบบไหนแล้ว เราจะไปแบบสาวกภูมิหรือว่าปัจเจกภูมิพุทธภูมิไปภูมิใดภูมิหนึ่งก็ได้ที่เราปรารถนาเราตั้งใจไว้นั่นเองฉะนั้นผู้ที่ละสังโยชน์สามก็เป็นโสดาบันได้ ผู้ละสักยทิฏฐิวิกิจฉาศีลตปมาสสามข้อละราคะอีกครึ่งหนึ่งปริฆะอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นสกทาคามีกามราคะก็เบาบางไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนี่แหละสก สกทาคามีท่านก็เบาบางจากราคะแล้ว ถ้าเป็นอนาคามีท่านตัดราคะทางรูปหนังเนื้อหนังมังสาท่านไม่ยินดีนั่นเองเป็นผู้ที่เกิดอีกชาติเดียวนั่นเองละราคะได้ขาดละปฏิฆะได้ขาดนั่นเองเหลือแต่สังโยชน์เบื้องสูงที่ท่านยังละไม่ได้คืออะไรคือรูปราคะยังติดในรูปภพอยู่อารูปราคะยังติดในอารูปภพอยู่ แล้วยังติดมานะอยู่นั่นเองถือว่าตัวเองสูงกว่าเขาถือว่าสูงกว่าเขาก็ยังไม่ใช่ตัวเองสูงกว่าเขาถือว่าเสมอเขาก็ไม่ใช่ตัวเองสูงกว่าเขาถือว่าต่ำกว่าเขาก็ไม่ใช่ผู้ที่ต่ำเขากว่าเขาถือว่าสูงกว่าเขาก็ยังไม่ใช่ผู้ที่ต่ำกว่าเขาถือถือว่าเสมอเขาก็ยังไม่ใช่ผู้ที่ต่ำกว่าเขาถือว่าเสมอเขาก็ยังไม่ใช่นั่นเองผู้ที่เสมอเขาถือว่าเสมอเขาก็ไม่ใช่ผู้ที่เสมอเขาถือว่าสูงกว่าเขาก็ยังไม่ใช่ผู้ที่เสมอเขาถือว่าต่ำกว่าเขาก็ไม่ใช่มานะเก้าเนี่ยพระ อนาคามีท่านยังละไม่ได้นั่นเองมานะเก้าที่จะก้าวไปสู่ความหลุดพ้นนั่นเองเป็นสังโยชน์ ข้อที่แปดนั่นเอง ข้อที่แปดที่พระอนาคาละไม่ได้คือ มานะ มานะความถือไว้นั่นเอง ข้อที่เก้าคืออุรจะกุกุจะความฟุ้งซ่านรำคาญ ภายในและภายนอกนั่นเอง ภายในอย่างเดียวถ้าเป็นอนาคามีภายนอกท่านตัดขาดแล้วนั่นเอง แต่ ความฟุ้งซ่านภายในก็ท่านยังมีอยู่ แล้วข้อที่สิบคืออวิชชาที่ท่านเพียรละความมืดความบอดท่านเห็นแสงสว่างแค่ในปลายอุโมงค์มันก็สว่างไสวเหมือนตะเกียงเจ้าพายุ สว่างไสวเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นนั่นเอง มันจะขึ้นไปเรื่อยมันก็จะสว่างไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่แหละพระอนาคามีท่านละสังโยชน์สิบได้ก็เป็นอรหันตมรรคอรหันตผลตามลำดับนั่นเอง ท่านถึงละ อวิชชาได้นั่นเอง เพราะละปฏิจจสมุปบาท บาทได้สิบสองข้อคืออะไร คืออวิชชาทำให้มีสังขาร สังขารทำให้มีวิญญาณ วิญญาณทำให้มีนามมีรูป นามรูปก็มีสลายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สลายตนะก็มีผัสสะคือการกระทบ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชาติก็มีชรา มีมรณะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์แล้วก็มาอวิชชานั่นเอง นี่แหละอวิชชาเป็นต้นเงาต้นเงื่อนของความทุกข์ทั้งหมดนั่นเอง เพราะความหลง พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าความหลงนี่เหมือนความมืดมนอันธการนั่นเอง โทสะนี่ก็เหมือนไฟที่มันแผดเผาบุคคลผู้นั้น ไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ไฟรักโลภโกรธหลงนั่นเอง ไฟสี่กองสามกองนี่แหละทำให้คนทั้งหลายตกจมไปสู่ความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมัคโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซ่าเธอยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง อุปกิเลสสิบหกนั้นมีทุกข้อก็ว่าได้ ฉะนั้นเราต้องละโทสะเพื่อดับไฟนั่นเอง ไฟรักไฟโลภไฟโกรธไฟหลง ไฟต่างๆที่ทำให้เราตกจมแช่นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงว่า ความโลภเหมือนยาพิษที่คนกินเข้าไปแล้ว พอกินเข้าไปแล้ว ยาพิษยังไม่ให้ผลก็เหมือนขนมหวานที่กินเข้าไป แต่เมื่อใด มีความโลภไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ยาพิษให้ผลก็ตกอยู่ได้ในอบายภูมิสี่เป็นสัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สั่งซา ถ้าเป็นเปรตก็มีความหิวไม่รู้จักอิ่มนั่นเอง ถ้าอสุรกายก็มีความหวาดกลัว ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานกินนอนเสพกามเท่านั้นนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องรู้จักอบายภูมิสี่ ที่เราจะละอบายมุขสี่ นักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง ปาปมิตรมันก็จะห่างเราไป เหมือนเราสร้างกุฏิสร้างอะไรขึ้นมา มันก็จะมีจิ้งจกตุ๊กแกมดต่างๆที่มันมาอยู่ร่วมกับเรา เราไม่ได้สร้างให้มันอยู่แต่มันก็ไม่อยู่ เราจะตามฆ่าตามล้างตามผลาญให้ขับไล่ให้มันออกไปหมด มันไม่หมด เพราะอะไรเราก็ต้องตายไปก่อนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีจำนวนมาก มันก็อาศัยอยู่กับเรา คนชั่ว คนที่ไม่ดี มันก็คอยจะจ้อง จะทำร้ายเราก็มีจำนวนมากนั่นเอง ฉะนั้นเราจะ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราจะมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เราก็จะมีอุเบกขาต่อพวกนี้ แต่ถ้าเขามา กินเลือดเราอย่างยุงมากินเลือดเราก็ปัดปัดไป ถ้ามันไม่ยอมบินมันก็ตายคามือ เราก็ส่งวิญญาณไป ก็ส่งไปให้ ภพภูมิที่ดีนั่นเอง เขาก็ทำกรรมกับเรา แล้วไม่เจตนาไม่ตั้งใจเขาจะฆ่าเขา เขามาดูดเลือดเรา เราก็ปัดไป เขา เขาก็ตาย ตายแล้วเราก็สวดมนต์อุทิศบุญกุศลไปให้ ถือว่ากรรมนั่นแหละเป็นเจตนา พุทธเจ้าถึงตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวดามิ เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม ถ้าเราไม่มีเจตนาจะคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใคร เราก็เป็นคนที่บริสุทธิ์อยู่นั่นเอง นี่แหละการกระทำทุกอย่างเรา ไม่มีเจตนาไม่มีเหตุปัจจัยที่จะเพิ่มราคะเพิ่มโทสะเพิ่มโมหะถึงเขามายั่วยวนยังไงเราก็ไม่หลงไปในกับดักของเขานั่นเอง เราก็เห็นเป็นของเหมือนซากศพเหมือนของน่าเบื่อน่านายน่าคลายกำหนัด น่าเบื่อไม่เห็นว่าเป็นของสวยของงามนั่นเอง เป็นของสกปรกโสโครกไหลเข้าไหลออกอยู่เป็นประจำนั่นเอง นี่แหละกามทั้งหลายก็เหมือนพยับแดด กามทั้งหลายเหมือนชิ้นเนื้อ กามทั้งหลายเหมือนชิ้นเนื้อที่กาตัวหนึ่งจิกเพื่อจะกลืนกินไม่ทันกลืนกินกาอีกตัวหนึ่งก็มาจิกแย่งชิงกันนั่นเอง นี่แหละกามทั้งหลายก็เหมือนชิ้นเนื้อที่กาตัวหนึ่ง กามทั้งหลายก็เหมือนหลุมฐานเพลิงที่ใครตกเข้าไปแล้วก็จมก็แช่ก็เนิ่นก็ช้านั่นเอง แต่เราจะเป็นกามคุณไม่เนิ่นไม่ช้าไม่เสียเวลานั่นเอง ฉะนั้นกามทั้งหลายก็เหมือน พยับแดดที่เรามองไปแล้วเหมือนมีคนอยู่ข้างหน้าไปเดินไปก็ไม่มีใครนั่นเอง นี่แหละ กามทั้งหลายก็เหมือนหลุมฐานเพลิงที่ใครตกไปแล้วมันก็จม กามทั้งหลายก็เหมือน สุนัขตัวหนึ่งไปแคะกระดูกที่แห้งๆเมามันในน้ำลายเจ้าของไม่กินท้องไม่เคยอิ่มนั่นเองกระดูกแห้งๆไม่มีเนื้อเนื้อหนังติดเลยมันก็แคะด้วยความเมามันของน้ำลายนั่นเองกลืนน้ำลายไปทุกครั้งก็ไม่อิ่มทุกครั้งนั่นเองเพราะมันไม่มีชิ้นเนื้อมีแต่แค่กระดูกแห้งๆไม่มีเนื้อเลยทำให้หมาตัวนั้นต้องโซต้องหิวต้องหวยต้องทุกข์ทรมานไปนั่นเองเพราะ เป็นกระดูกที่ไม่มีเนื้อติดสักนิดนั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายจะเห็นว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งการเบียดเบียนกันโลกแห่งการเอารัดเอาเปรียบกันโลกแห่งการหลอกลวงซึ่งกันและกันเลยทำให้คนดีๆทั้งหลายคนที่รู้ไม่เท่าไม่ทัน ผู้อื่นต้องแขวนคอตายทำร้ายทำลายตัวเองตายนั่นเองนี่แหละโลกทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่เบียดเบียนทางกายบ้างวาจาบ้างหลอกลวงทางวาจาจิตใจก็โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นเป็นยาพิษนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เรามาเรียนรู้โลกนี้เราก็อยู่โลกให้เป็นอยู่โลกให้เป็นมันก็เย็นได้อยู่กับโลกไม่เป็นมันก็ทุกข์ใจนั่นเองโลกกับธรรมมันก็ไปด้วยกัน มีลาภอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขย่อมมีทุกข์มีสรรเสริญย่อมมีนินทานั่นเองนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้แต่พระปฏิมายังราคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทานั่นเองฉะนั้นมนุษย์เราเดินดินอย่างเราก็มีคนนินทาคนรัก คนชังช่างเถิดใครเชิดใครชูช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมเป็นพอนั่นเองถ้าเราร่มเย็นด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนใครจะว่าดีไม่ดีก็เรื่องของเขาแต่เรื่องของเรารู้แก่ใจตัวเองว่าดีไม่ดีผิดไม่ผิดถูกไม่ถูกเรารู้แก่ใจนั่นเองดีชั่วมันอยู่ที่ตัวธรรม เราจะไปสูงจะไปต่ำจะไปอบายภูมิอยู่ที่เราทำตัวนั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายต้องไม่ไปประมาทในชีวิตไม่ประมาทในเวลาไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในการสวดมนต์ไม่ประมาทตนเองไม่ประมาทผู้อื่นไม่เหยียบซ้ำผู้อื่นไม้ล้มข้ามได้แต่คนล้มห้ามข้ามนั่นเองฉะนั้นเราจะไม่เหยียบซ้ำใครเราจะไม่บูลลี่ใครเราจะไม่ พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเราจะมีตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้วมีความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมแล้วเราก็มีความดำริในการไม่พยาบาทในการไม่เบียดเบียนแล้วดำริการออกจากกามนั่นเองออกจากกามคุณกามโทษทั้งหลายเราก็จะเพียรออกให้เบาบางให้ว่างเบานั่นเองเราไม่รับเอาเราก็ไม่เป็นทุกข์ในปัจจุบันและอนาคตนั่นเองฉะนั้นการที่เราทั้งหลายมาสวดมนต์การที่เราทั้งหลายมาสร้างคุณงามความดีการที่เราทั้งหลายมาสร้างบุญทานการกุศลบารมีให้เกิดขึ้นเราก็จะมีบารมีสิบเต็มที่นั่นเองทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีก็ต้องมีในจิตใจของเราด้วย นั่นเอง ฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดทสดชื่น กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิที่เราทั้งหลายพร้อมเพรียงกันมาฟังธรรม พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ ให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีพอแผ่ไปให้มารดาแม่ของเราบิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้ เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ